และอีกอันหนึ่งก็คือประเด็นสำคัญ เนื่องจากว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์จำลองตอนแรกกำหนดให้หาจากพื้นเพื่อให้เป็นสถานการณ์จำลองจริงๆในการหา มุมเงยนั้นนะครับ ต้องหาจากเส้นขอบฟ้าโดยทั่วไปแล้วเส้นขอบฟ้าจะอยู่ในตำแหน่งระดับสายตาพอดีเพราะฉะนั้นเวลาเรายื่นมือไปสุดแขน นะครับให้วัด จากระดับสายตาสูงจากระดับสายตาขึ้นไปหาวัตถุ ระดับสายตาของเราครับ ระดับสายตาของเราเล็งขึ้นไปจากระดับสายตาขึ้นไปหาวัตถุนะครับ ทุกคนครับลองลุกยืนขึ้นครับ ลุกยืนขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ ลองยืนหันหน้า ครับมายืนที่จุดครับจุดของใครของมันนะครับจุดตามกลุ่มแล้วก็ลองปฏิบัติดูนะครับถ้าเราสามารถหาองศาได้ คร่าวๆคือเราได้ทักษะก่อนส่วนถูกผิดนั้นว่ากันอีกทีนะครับถูกหรือผิด ว่ากันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแชร์ความรู้กันอยู่ ใช่ครับใช่ใช่ คุณครูท่านใดนักเรียนคนไหนนะลูกนักเรียนคนไหนเข้าใจแล้วสอนเพื่อนด้วย บอกเพื่อนด้วย
แล้วก็ดูว่า มุมมันเท่าไหร่